สวัสดีครับ ภูมิใจที่ได้สวัสดีครับ ภาษาไทยค่ะ สนุกค่ะ
คนไทย สามัคคีกัน
นั่นคือความเห็นและความรู้สึกของเด็กๆมุสลิมในโรงเรียนบ้านยี่งอจังหวัดนราธิวาสหลังจากได้เรียนรู้ความเป็นมาของคำว่าสวัสดี ความหมายและเนื้อหาของเพลงสรรเสริญพระบารมี เพลงชาติไทยและธงชาติไทย ผ่านสื่อการเรียนการสอนและส่งเสริมการอ่านชุด ภูมิใจความเป็นไทย ที่ครูวนิดากิติโชควัฒนาจัดทำขึ้น โดยต้องการให้เด็กๆเกิดความรักชาติ รักแผ่นดินเกิด และภาคภูมิใจในความเป็นไทยรวมทั้งวัฒนธรรมประเพณีมุสลิมที่เด็กๆซึมซับมาแต่วัยเยาว์
ก็มีความรู้สึกว่านักเรียนเนี่ยจะมี กริยาวาจาที่นอบน้อมขึ้น รู้จัก กล่าวทักทายผู้สูงวัยกว่าด้วยการกล่าวสวัสดีและก็พนมมือไหว้ อย่างที่เราสอนไปนะคะ
ถ้าสมมติว่า หนูเจอคุณครู แล้วก็หนูสวัสดีให้คุณครู หมายความว่าหนู ให้คุณครู มีความเจริญรุ่งเรืองค่ะ
ครูวนิดากิติโชควัฒนา ครูดีในดวงใจประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ยังเตรียมผลิตสื่อการสอนอิเล็กทรอนิกส์น้ำตกปาโจ แหล่งท่องเที่ยวสำคัญในท้องถิ่น เพื่อเพิ่มทักษะการอ่าน เขียนและจับใจความสำคัญ พร้อมมีบททดสอบให้ทุกคนได้ทำอีกด้วย
เรียนฟรีเรียนดีที่แดนใต้ มอบหนังสือดีน่าอ่าน ส่งมาตามที่อยู่นี้ด่วน